โมอมีนา ควงลูกทีมนางร้ายป้ายแดง แต่งชุดไทยร่วมสืบสานประเพณี ลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกได้ว่าเป็นครีเอเตอร์คอนเทนต์ที่ปังมากๆสำหรับควีนมาสเตอร์โมมีนาที่ไม่ว่า จะหยิบจับอะไรก็ต้องลุกเป็นไฟที่ล่าสุดควงสี่สาวลูกทีมนางร้ายไทยแลนด์หมีภูวาสิตา ซานต้าสสรส จันเจ้าการุณทิพย์ จิราจิราพรแต่งชุดไทยจับมือสร้างคอนเทนต์ถ่ายภาพเพื่อร่วมสืบสานประเพณีไทย วันลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง โมอมีนาพินิจกล่าวว่าวันลอยกระทงเป็นประเพณีไทยที่มีประวัติศาสตร์กันมายาวนาน อยากให้คนไทย ลุกขึ้นมาสวมชุดไทยและร่วมสืบสานประเพณีไทยให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้คนทั่วโลกได้พูดถึง ประเพณีลอยกระทงของประเทศไทยโดยการรวมตัวของควีนโมพร้อมลูกทีมสี่สาวนางร้ายไทยแลนด์ ผ่านการทำคอนเทนต์แพรขีดล่างพรีเชียตลี่ใช้โปรดักชั่นของตัวเองทำและตัวโมอมีนาก็ดีใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานประเพณีไทยในครั้งนี้อีกด้วย